สูบปลาครับสูบปลาสระ นี่นี่ แต่น้ำไหลขนาด บ่แห้งนะครับมื้อนี้ นี่คือสระครับ มัน อยู่ที่กับลำห้วยเด้อครับอันนี้สระนี่ ใส่ เครื่องสูบ หางพญานาคครับแต่บ้านเขาเอิ้นว่าหางพญานาค สูบครับ ใส่ รถไถเดินตามครับ ปั่น เอาน้ำขึ้น จักตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ มันเป็นลำห้วยครับอันนี้ ป่าบ้อนดีอยู่ครับป่า ป่าในสระ เป็นเป็นป่าธรรมชาติครับอันนี้ บ่ได้เลี้ยง ปลาไหลก็มีครับเอียนกับมี เห็น พวกเด็กน้อยวัยรุ่นเขาพากันมาใส่เบ็ดเอาอยู่ครับเอียน
ไปหาอยู่ข้านมันก็นี่ข้านมันไปทู่มันนอนไป มันนอนอยู่เฮือนตัวนั้นเหรอวะเฮ็ดหยังเหรอโอ้เขาเก็บหอยเก็บหยังไว้เพื่อไปหาเก็บหอยมาขาย
โอ้ย
เที่ยวไปกวดเรามันกวดแล้วมองเขาเก็บนะว่าเฮาค่าให้เขาเก็บมาเฮาจะไปโลกขายว่ะ เขาทุกปีมันก็ปลาบ่ได้หลายปานใดให้เขาดูดเพิ่นไปไปเชื่อมเอาสามรอบสี่รอบจนหมดถังสีนี่เหรอวะ
แห้งแล้วครับสาก็ได้ ปลาก็บ่มีหลายบ่ได้ครับ เก็บหอยอยู่หอยหลายขนาด เก็บเอาหอย
เก็บรถเดี๋ยวโลกขาย
หอยขม ปลาก็ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ ปลาเก็บแต่คืนนี้แหละครับ แต่ยังบ่เบิด ตอนนี้รอเก็บหอยอยู่ ปลาครับ น้ำแห้งลงทุกที่ทุกที่นะครับปลาตอนนี้ก็เริ่ม มีปลาคอ นะครับที่เห็นเห็นนี่ปลาคอ เร่งน้ำลงก่อนครับ
โอ้ยบ่แห้งดอก พญานาคบ่แห้งแล้ว บ่แห้งบ่เป็นหยัง พระเอา โอ้โหตัวนั้นขึ้นไปหันแล้ว
เบิดหรือเปล่าป่า
ครับเอามือนำไปได้ครับ
เอาเมื่อแล้วได้หลายเท่าบอกคืนนี่
โอ้ยปลาสองสามโลนึงนะครับ
สองสามโล
ครับ
ตัวใหญ่ก็มีวะ
ครับตัวใหญ่มีสองตัว
โอ้มีสองตัว
ไปดูเบื้องซ้ายนะพร้อมครับ
สาใส
สระถึง
สีดูดว่าตัวเทิงนี่ก็ได้
ครับ
มีปลาจะว่าเคยตัวเทิงนี่ หากเห็นมันว่อนอยู่ปลาน้อยเนาะ
แต่ว่าน้ำท่วมนะครับปีนี้
ฮะ
ตะบูนว่าน้ำท่วมหมดครับปีนี้
แม่นบ่ท่วมตอนไหนวะ
ท่วมเขาเห็นปลาหลายอยู่ครับเขาว่าสระ
อืม
เขาขอเอาเลยนะครับ ยังไม่นะ ปลาดุกผมก็ได้สามสี่ตัวเนี่ยนะ ปลาดุกเนี่ยครับ
ง่ายนี่เนาะ อืม
เห็นตัวหนึ่ง อยู่ทางกลางหรือเปล่า ทำด้ามผ้านี่นะมา ปลากลางกันเลย
คือในหลายคูบมีตัวใหญ่อยู่นะครับบ่เห็นครับบ่ทันมัน
หอยครับอะไร ปลาเข้าไปในหัวพญานาคนะ
ครับ
ปลาอย่าง
ปลา
ปลาขอน้อย
โค
ปลาข้อเขาได้มันเป็นปลาข้อแหละปลา โอ้โหคือตัวใหญ่เทสอะ
ขังไว้เลย
เข้าไปได้ไหน
เปิดฝามันขึ้นครับป๊อก โอ้มันรู้
โอ้มันเข้าทั้งพุ่น
ขาดละ
โอ้
นั่นละ
ตัวบัก ใหญ่เติบหรือเมื่อกี้เนาะสำนักผ้าพุ่นว่า
ตัวใหญ่ถังสีนะครับตัวใหญ่ไปเอาอยู่ ขึ้นไปถึง ขึ้นเมื่อคืนนี่แหละ มีกุ้งเลยผมเลย
พวกปลาซิวปลาอย่างคือบ่มีเนาะกุ้งปลาซิวเนาะ
มันมีแต่ปลาโขครับ
โอ้มาขึ้นนะนะเมื่อของเต็มมาคืนนี่เสีย อันนั้นอยู่ครับ
โอ้มันขึ้นไปอัน
ขึ้นพญานาค
โอ้เขาคือว่าเลยฮู้มันใหญ่เนาะปลาคอยังเข้าได้เนาะ
สู้ตัวซ้ำมัน
มันก็
เดี๋ยวไอ้เป๊ก
มันก็ลูมเข้าแหละ
แต่สู้ตัวสองเขตนี่ก็ยังเข้าไปคาดครึ่ง
เออ มันต้อง
ปลาดุกใหญ่สองสามตัวแล้วคืนเอาบ่ได้
โอ้ปลาดุกเสือบัวไปปลาโคอันนี้เสือ
ไม่รู้สิ บูคำ เอ้า
ปลาขาวน้อย ปลาซิวก็ เอ๊ะน้องพี่เนาะ ตะกี้เราโอ้ยปลาซิวปลาหลายแท้
ปลาทะแยงบ่มี
ปลาอืม
โอ้ยให้มันมีสวิงนี่ครับปลาหยังครับปลาขาวปลาซิวอันนี้
โอ้ยมัน
ต้มบานนี่นะครับ
สูบมื้อนี้บ่ได้ มันแห้งแล้วหรือยังบ่สูบ
ผมว่าเบิ่งคือสิ ใกล้สิแห้งไปแล้วครับ
แม่นซาขับบางฟอน้บ่
โอ
บ่สะ ติด
อันติดกับอันข้อหมูบ่นะ
ครับ
หม่องหมอเลี้ยงกบฮะมันมีสระอยู่นั่น
ปลาขาวมันก็ตายแล้วเนาะ
อิหยังคือ <laughs> ดองคักแท้
มีปลาสูตรเลย
หอยนะครับหอยเชอรี่ มีแต่หอยเชอรี่เนาะหลายเนาะ หอยขมก็มีหอยจูบ แต่หอยเชอรี่หลายขนาดเลย มันยังมีหน่วยใหญ่เนาะ หอยทั้งหมดครับอันนี้ มีหอย หอยหลายขนาด
จับไปได้
ปลาไหนไหนไหนปลาน่ะโอ้ยปลาตัวเล็กอันนี้น่ะ นี่ปลาเดี๋ยวตาดูก่อน ไหนไหนดูสิตาดูก่อน
อืมเต็ม
เออมีแต่ปลากระดี่ปลากระเดิด ปลาขาว
เนี่ย
เก็บตกนะครับวันนี้เก็บตก
ได้แล้วตัวหนึ่ง
เก็บตกตอนเช้าครับ
อันนั้นนะ
เมื่อคืนนี่มัน
อำนาจ
เอากินเลยกึบเลยกึบเลย กึบเลย
อ่า
อ้าย เกลียวจะเป็นยักษ์แล้ว
ทีเดียว
มาเก็บ เมื่อคืนนี้ครับเก็บตั้งแต่เมื่อคืนอันนี้เหลือตอนเช้า มาเก็บเครื่อง สูบน้ำ ก็ปลายังเหลืออยู่ก็เลยเก็บ
จับปลาตาได้อะ
เป็นปลาเล็กครับส่วนตัวปลาใหญ่เนี่ย
แบแบ
ไปหมดแล้ว
จ้าฮู้แบแบ
นี่คือผลงานครับที่ จับปลาสูบสระครับ นี่เป็นปลา ปลาใหญ่ครับตัวนี้ปลารุ่นใหญ่ ก็ ใหญ่สุดก็ประมาณสัก โลหนึ่งหรือแปดขีดเลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กครับอันนี้รุ่นเล็ก อันนี้เป็นปลา ปลาเล็กปลาน้อยนะครับอันนี้ ตัวนี้เป็นปลาดุกครับอันนี้ ขนาดใหญ่ สรุปผลงานนะครับอันนี้ ก็คงจะพอเพียงแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับ